แต่ ครับ กล้วยหอมนะครับ กล้วยหอมท่ายาง นะครับผม ด่าง แดดร้อนนะครับ มีใบไหม้บ้าง กำลังโต นะครับ
ผู้ป่วยปกติ
ต้นเล็ก ด่างนะครับเห็นไหมครับด่างนิดนึง อันนี้ไต้หวันครับ
ซึ่งในเหตุการณ์นี้มีผู้ สัมผัสเสี่ยงสูงที่เป็นคนสกลนคร
นี่ครับ เท่านิ้วมือ
สามราย และ
นี่ต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ไต้หวันนะครับ
สามนะคะ
ด่างไต้หวัน หอมทอง
ประเภทชายค่ะอายุยี่สิบเอ็ดปี
นะครับ อันนี้ลงดินนะครับ
อาชีพเสริม พนักงานเสิร์ฟในผับจังหวัดชลบุรี
ตั้งแม่แล้วนะครับหอมไต้หวัน กำลังงามกำลังเตะ <coughs> ครับ ของน้านะครับ น้าปลูกไว้หน้าบ้าน ทองคำหน้าบ้าน นะครับ ด่างปนเขียว ครับ อันนี้เขียวหมดนะครับ
กินยางของใครอ่ะ เหลวสามครั้ง
นี่ครับ
แปลงซึ่งอยู่ชลบุรี
หอมทองไต้หวัน
แจ้งว่า
ด่างน้อยแต่ว่าด่างนะครับ ด่างทุกใบ
ที่โรงพยาบาล
นี่
และตรวจ หาเชื้อนะคะผล ออกในวันที่ สิบ เมษายนผลตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ในเหตุการณ์ครั้งนี้ มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่อยู่ในจังหวัดสกลนครจำนวนเจ็ดราย นะคะ และเป็นเสี่ยงต่ำ
อันนี้เผือกนะครับไม่ใช่กล้วย
สิบสามรายค่ะ และ
เผือกนะครับ
ที่ผู้ป่วยได้เดินทางไปที่มีความเสี่ยง
น้ำว้าค่อมโอ้ไม่ใช่
สี่แห่งค่ะ
มะลิอ่องเผือก
กลับเรียนว่าเป็นสามเคสนะครับก็ง่ายๆนะว่าสามเคส
นี่ครับ
ระหว่างหนึ่งราย
ค่อมนะครับน้ำว้าค่อม เพิ่งชำได้ สองอาทิตย์
ทางสตจยืนยันว่า
ครับ
มาจากทางเต้จากกรุงเทพนะครับเป็นกลุ่มสามด้วยกัน
ยอดกำลังมา
สัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ที่ไปเที่ยวมานะครับ
รากเดินทุกต้นแล้วนะครับ
สัมมนา นะครับไปสัมมนา
หนึ่งสองสามสี่
เสี่ยงสูงที่ไปเที่ยวนะครับ
นี่ครับทองคำข้างรั้วครับ
ในสามโครงการนะครับก็แต่กลับเรียนนะครับว่าทั้งสาม มรายตอนนี้ทางสตจเนี่ยพื้นที่เสี่ยงทั้งหมดเนี่ยเราไปทำการ
นะครับ ด่างกำลังสวยเลย
แล้ว ทำระบงไปแล้ว
แต่ละต้น
เสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำเนี่ย
ติดหมดแล้วนะครับ
นับวัน
กำลังแทงยอด
ไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็อันนี้ขอให้มั่นใจว่า
ครับ
ทางเรา
อันนี้ก็หอมไต้หวันนะครับ
ดูแลอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็กราบเรียนว่า
ด่างเยอะไปหน่อย
พยายามไม่ให้เกิดเหตุขึ้นมานะครับส่วนถามว่ามาตรการการรับการที่เรามา
นะครับ อันนี้มะลิอ่องเขียวนะครับ
เนี่ยต้องกราบเรียนว่า
นึกว่าด่าง
ต้องถือว่าต้องขอโทษพ่อแม่พี่น้องระหว่างเดินทางกลับนะครับว่า
กำลังสวยๆเลย
ตามที่เราประกาศไปเมื่อวานที่มีการกักตัววันนี้ก็เป็นที่มติที่ประชุมนะครับต้องกราบเรียนว่า
ด่าง นี่ครับ ต้นแม่
มันเป็นความจำเป็นจริงๆเพราะตอนเนี้ย
หอมทองไต้หวัน
ผมกลัว
นี่คือต้นแม่นะครับ
ทางที่ประชุมเนี่ยกลัวอย่างเดียวคือท่านเนี่ยไม่รู้ตัวว่าท่านบินมาโดยเฉพาะสี่พื้นที่ที่เราจะขอเพิ่มว่าต้องเข้ามาในพื้นที่จังหวัดสกลนครเนี่ยต้องขอกักตัวสิบวัน
นี่ครับลูก แถวนี้ นี่ครับ
คือหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ สองอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีสามอำเภอหัวหินจัง